กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ และภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และประชาชนจิตอาสา พร้อมกำลังพลจิตอาสา ร่วมกิจกรรมบวชป่าและปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินน้ำ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน ณ บริเวณป่าชุมชน บ้านแม่เลียบ หมู่ 2 ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ โครงการทหารพันธุ์ดี ดำเนินการเพาะปากปลานิลจิรดา รวมจำนวนไข่ 9,000 ฟอง เพื่อนำไปเพาะฟักไข่ปลา ในการเตรียมผลิตลูกพันธุ์ปลานิลจิรดา ในโครงการทหารพันธุ์ดี ณ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างหน่วยช่างพัฒนา ดำเนินการติดตั้งถังเก็บน้ำ PE เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่ ณ สำนักสงฆ์อยู่เย็นวิทยาวิปัสสนา บ้านหนองบัวสร้าง หมู่ 12 ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ